ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็กลับมากับ Minecraft Seed ตอนที่ 4 แล้วนะครับผมนะ ซึ่ง Seed ในวันนี้นะครับผมนะจะเป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านบนภูเขานะครับ ซึ่งเท่มากเลยนะครับ บอกเลยสวยมากๆเลย แต่จุดเกิดของเรานั้นจะมาเห็นหมู่บ้านหลังนี้ก่อนนะครับผมนะ ก็ไม่ใช่จุดเด่นของคลิปนี้เลยนะครับ พอเห็นหมู่บ้านหลังพวกนี้เสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ TP ไปยังพิกัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ หลังจากเรามาจากการ TP นะครับ นี่เราจะมาเจอยังหมู่บ้านบนภูเขานะครับ ซึ่งก็สวยมากๆเลยดูดิ แล้วก็อีกอย่างครับ นี่ไม่ใช่หมู่บ้านขนาดเล็กๆนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ขนาดใหญ่มากๆเลย เท่าที่ผมเคยเล่นมา ก็อันนี้ก็ใหญ่มากๆเลย พอสมควรเลยครับทำเลการตั้งบ้านของหมู่บ้านนี้ก็สวยมากๆเลยดูดิ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูเองครับ และประเมินเอาเองว่ามันสวยขนาดไหน ผมบอกไม่ถูกอ่ะนี่มีน้ำตกพร้อมด้วยนะครับ ก็มีบ้านข้างบนข้างล่างแตกต่างกันไปครับ ซึ่งเป็นการสร้าง seed ของเกมที่แบบได้สวยมากๆ เดี๋ยวใครอยากเล่นนะครับ seed พร้อมพิกัดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะไม่ใส่ให้มันรกหน้าจอนะครับ เพราะมันสวยครับ ก็ seed มันสวยอ่ะ <laughs> นี่ครับข้างหลัง โอ้ข้างหลังก็สวยไม่แพ้ข้างหน้าเลยนะครับผมนะ นี่สวยมากเลย seed นี้อาจจะเป็นแบบยังไงดีเป็นสวรรค์ของคนแบบชอบหมู่บ้านบนภูเขามากเลยนะครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจะอยู่ข้างล่างนะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย